สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วค่ะ ในการทำสวนวนไป วันนี้จะพามาดู การขยายพันธุ์ ของตะไคร้ ผักบุ้ง แล้วก็มันเทศสีม่วงนะคะ อันนี้จะบอกไว้ก่อนเลยก็คือ บางคนเขาอาจจะรู้บางคนเขาอาจจะทำได้ดีกว่านี้แต่นี่ทำสวน ก็คือใช้สถานการณ์จริง ตัวอย่างจริงตะไคร้ที่ปลูกจริง มันไม่ได้สวยและมากมายนะคะแต่ ก็ขยายได้ค่ะ จะเริ่มมาที่ มันเทศก่อนนะคะ เห็นสวยๆอย่างนี้ไม่กล้าค่ะ ตัดยอดอ่อนไว้กินอีกแล้วค่ะ ลวกจิ้มน้ำพริก มันสวยมาก ตัดยอดอ่อนไว้กินลวกจิ้ม กินกับปลาแห้งน้ำพริก อร่อยมากค่ะมีประโยชน์มาก ของพวกนี้มีอยู่ที่สวนนะคะ มีซื้อครั้งเดียวหรือเพื่อนเอามาให้เพื่อนคนไทยเอามาให้ แล้วก็ปลูกลองปลูกดูแล้วก็มันก็ขึ้นมาแบบนี้ค่ะสวย แล้วก็เราขยายต่อ ปล่อยไว้นานไม่ได้ค่ะมันเทศ มันจะเลื้อยไปเรื่อยๆแล้วมันเกะกะ พืชอย่างอื่นด้วย นี่ผักบุ้งนะคะผักบุ้งนี่ประคบประหงมมากเลยค่ะ ซื้อมาต้นหนึ่งแล้วก็มาทดลองปลูกในกระถางโฟม ได้กินค่ะได้กินบ่อยมาก นี่ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะตัดส่วนบนออกนะคะแล้วก็เหลือส่วนที่แบบ กิ่งก้านที่มันแก่ๆหน่อยค่ะ แล้วก็ หาภาชนะอะไรก็ได้ค่ะใส่น้ำแล้วก็ เนี่ยค่ะเอามาแช่อย่างนี้เลย เห็นไหมครับจะมีพวกตาดอกตาอะไร รอให้มันออกรากอยู่นะคะสังเกตดีๆไอเนี่ยมันหวานค่ะเอาก้านที่มันแก่ๆหน่อยเห็นไหมคะมีข้อตามีอะไรให้เรียบร้อย ไอ้นี่ตะไคร้ ถ้าตัดมาอย่างนี้ ต้องให้มันแบบเนี่ยค่ะ ต้องให้มันแบบนี้นะคะปล่อยยาวไว้ไม่ได้ ถ้ายาวเกินรากมันจะออกช้าหรือไม่ออกมันจะเป็นเน่าไปแทน มันจะเน่า เนี่ยค่ะเอาสั้นๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ยาวไปค่ะ เห็นไหมคะ เวลาเราตัดมาต้องตัดออก ให้มันสั้นนิดนึงค่ะ ติดตรงโคนพอดี นี่ค่ะ ง่ายๆ ทำง่ายๆค่ะ ทุกคน ง่ายๆเลย นี่ค่ะ ให้มันสั้นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ สักประมาณ 4-5 วันมารอดูกันค่ะ ว่าตกลงผลมันจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะทุกคน มาอัปเดตกันค่ะ 5 วันผ่านไป ไวเหมือนโกหก ดูนี่ค่ะ อันนี้คือทดลองให้ดูนะคะ จริงๆแล้วก็ทำปลูกหลายรอบแล้วค่ะ อันนี้ 5 วันผ่านไปค่ะ สวีทโพเตโต้ แช่น้ำไว้ 5 วัน เนี่ยค่ะ รากของเขา ตัวนี้ผักบุ้งค่ะ 5 วันเหมือนกัน แช่น้ำไว้พร้อมกันค่ะ ดูรากเขา ผักบุ้ง จริงๆแล้ว ที่ต่างประเทศนะ ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเอาไปปลูก อันนี้ปลูกแล้วนะคะ ถ้าเอาไปปลูก ถ้าใส่ปุ๋ย และน้ำเพียงพอ ต้นก็จะใหญ่เหมือนเดิมค่ะ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ต้นก็จะใหญ่กว่านี้ค่ะ สมบูรณ์กว่านี้ค่ะ อันนี้ง่ายมากเลยค่ะ ตะไคร้ค่ะ 5 วัน เร็วมากค่ะ ได้รากใหม่ยาวเลยค่ะ ลงปลูกได้เลยค่ะ ง่ายมาก เนี่ยค่ะ 5 วัน อันนี้ทดลองให้ดูนะคะ แต่จริงๆแล้ว ทั้งหมดเนี่ยขยายปลูกเองที่สวนบ่อยครั้งค่ะ โอเคนะคะทุกคน อัปเดตให้ดูแล้วนะคะ ทำตามได้นะคะ เคล็ดไม่ลับค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการชมคลิป สวัสดีค่ะ